มา ผมก็คือวันนี้ผมได้สั่งของชิ้นหนึ่งไว้ ซึ่งเป็นพัดลมระบายความร้อนโทรศัพท์นะครับ อันนี้คือแกะกล่องหมดแล้วนะ แกะของกัน โอเค ต้องโฟกัสกัน นี่นะ นี่ Vapor Chamber อันนี้เท่ดู ฮะ ต้องทำเป็นไมโครเหรอ เนี่ยพอร์ตมัน อ๋อ เนี่ยพอร์ตมันต้องรองรับเป็น Type C เท่ากับว่า แล้วก็นี่อะไรนี่ ก็ของเนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวใช้ให้ดูนะ อาจจะมีการเทสประสิทธิภาพอีกทีตอนพอแบงมานะ พอดีผมขี้เกียจต่อปลั๊กยาว ก็นี่ครับกล่อง นี่สวยนะ สวยสว่าง แล้วก็กูไม่กะจะโฟกัสเหี้ยอะไรเลย ลองใส่ดูแป๊บนึง โอเค มาแล้ว นี่คือจอใหญ่มากเลยนะ นี่จอประมาณ 6.8 นิ้ว มันใส่ประมาณนี้นะ มันเป็นจอโค้งเป็นประเด็น ไม่ใช่จอ แป๊บนึงนะ เนี่ยสภาพจะอยู่ประมาณนี้ นี่ โอเคนะ ประมาณนี้